ถ้าใครยังทำตัวยโสหังแบบนี้อีกแล้วก็ มันผู้นั้น ก็จะต้องลงเอยไม่ต่างกัน ดูจากเวลาแล้ว ท่านปู่น่าจะใกล้กลับมาแล้วนะ หลินจินหง ผู้นำตระกูลหลิน ข้าเพิ่งกลับมาจากหุบเขาราชาโอสถ และตอนที่มาถึงประตูหน้า ก็ได้ยินเรื่องราวต่างๆมากมาย ข้ายังได้ยินด้วยว่า พวกเจ้าบางคนไม่พอใจกับการกระทำของข้า มีใครอยากจะบอกอะไรกับข้ามากกว่านี้ไหม ข้าเอง เรื่องแรกเลย ในฐานะที่เป็นผู้นำตระกูลหลิน การที่ท่านคุกเข่าในที่สาธารณะนั้นทำให้ตระกูลของเราอับอายเป็นอย่างมาก เรื่องที่สอง ท่านได้ไปเอายาจากหุบเขาราชาโอสถ ซึ่งมีการขัดแย้งกับพวกเขามานานแล้ว ด้วยจุดประสงค์ส่วนตัวของท่านเอง เรื่องที่สาม ท่านใช้ตำแหน่งในฐานะผู้นำตระกูล ทำในสิ่งที่ท่านต้องการ และใช้ทรัพยากรต่างๆของตระกูลหลิน เพื่อรักษาหลานชายที่ไร้ประโยชน์ของท่าน หลินเทียนไห่ ผู้อาวุโสของตระกูลหลิน หลินจินหง ในฐานะผู้นำตระกูลหลิน ท่านกลับละเมิดข้อบังคับต่างๆ ที่บรรพบุรุษได้กำหนดเอาไว้ ท่านควรจะทำอย่างไรดีล่ะ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ก็ได้ ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก เจ้าต้องการอะไรก็ว่ามา ท่านไม่คู่ควรกับตำแหน่งผู้นำตระกูลอีกต่อไปแล้ว ผู้นำตระกูลน่ะ ควรจะเป็นคนที่มีความสามารถมากกว่านี้ บังอาจ เจ้ากล้าดียังไง ในฐานะที่เป็นสมาชิกผู้อาวุโสชั้นสูง เจ้ากล้าดียังไง ถึงพูดจาสามหาวแบบนี้กับข้า ข้าบอกเจ้าไว้นานแล้ว ว่าอย่าไปมีเรื่องกับหลินจินหงน่ะ นี่เหรอออร่าของขั้นก่อกำเนิด นี่ท่าน อยากทำให้ข้ากลัวด้วยลูกเล่นแบบนี้งั้นเหรอ รู้ไว้ด้วยว่าตอนนี้ท่านไม่ใช่เพียงคนเดียวในตระกูลที่อยู่ในขั้นก่อกำเนิดแล้ว หลินจินหง นี่มันอะไรกัน หลินเทียนไห่ก็อยู่ในขั้นก่อกำเนิดด้วยงั้นเหรอ โอ้ วิธีพูดของเจ้านี่มัน ช่างโอหังจริงๆเลยนะ หลินเทียนไห่ เจ้าจงรู้ไว้ ระหว่างขั้นก่อกำเนิดด้วยกัน มันก็มีความต่างอยู่มาก นี่เจ้าคิดจริงๆเหรอว่า เมื่อฝึกเข้าสู่ขั้นก่อกำเนิดได้แล้ว เจ้าจะสามารถสู้และเอาชนะข้าได้นะ ฮะ ยังอยากจะสู้อยู่งั้นเหรอ ไม่กี่วันก่อน หลินเฉินหลานชายของข้าได้สั่งใครบางคนให้เอาของบางอย่างกลับมา ข้าคิดว่าผู้อาวุโสทุกคนที่นี่จะต้องสนใจเป็นแน่ และนี่คือสิ่งที่ข้าใช้มันเพื่อสนับสนุนตระกูลของพวกเรายังไงล่ะ นี่มันยาหยวนตันนี่ ยาหยวนตัน ทำให้ผู้ฝึกยุทธก้าวเข้าสู่ขั้นก่อกำเนิดได้ในเวลาแค่2 วันเท่านั้น การเข้าสู่ขั้นก่อกำเนิด จะช่วยยืดอายุให้ยืนยาวขึ้นได้ หลินจินหงผู้นำตระกูลหลินได้ทำการละเมิดกฎจึงสมควรได้รับการลงโทษ ใช่แล้ว หลินเทียนไห่สมควรเป็นผู้นำตระกูลหลินคนต่อไปแทน หลินเชิญต่างหาก ที่สมควรเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลเรา ไม่ใช่หลานชาย ที่ไม่เอาไหนของท่าน มันจบแล้วในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้นำของตระกูล ช่างเป็นตระกูลที่น่าสงสารและน่าเศร้าอะไรเช่นนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ยังมีข้อโต้แย้งอะไรจากพวกผู้อาวุโสอีกล่ะ ข้ามี ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายของตระกูลกำลังพูดคุยเรื่องสำคัญ เจ้ากล้ายังไงถึงบุกเข้ามาแบบนี้ ชิไอ้ขยะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าได้ยินมาว่าหลานชายของข้าฟื้นแล้ว ไหนแม่ข้าดูหน่อยสิ ท่านปู่ร่างกายของข้าเป็นปกติดีแล้ว ท่านไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น ฮ่าฮ่าฮ่าดีแล้วล่ะที่เจ้าไม่เป็นอะไรมาก ถึงแม้ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเขาก็มีประโยชน์อะไรอยู่ดี แกคิดว่าแกเป็นใคร ถึงมายืนพูดตรงนี้ได้นะ แกมันก็แค่คนไร้ประโยชน์และข้ากำลังจะได้เป็นผู้สืบทอด ถึงตอนนั้นแล้ว เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะมองข้าอีกต่อไป ข้าเป็นคนไร้ประโยชน์งั้นเหรอ ข้ามีคุณสมบัติงั้นเหรอ ก็ดี งั้นมาพนันกันด้วยการทดสอบคุณสมบัติไหมล่ะ พนันงั้นหรือ แกจะเอาอะไรมาพนันกับข้า แกไม่มีอะไรเลยไม่ใช่หรือไง ท่านปู่ ท่านเชื่อมั่นในตัวข้าหรือเปล่า <laughs> ข้าเชื่อตัวหลานชายของข้ามาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วละ งั้นทางเราขอเดิมพันด้วยดันหลัวก็แล้วกัน อะไรนะดันหลัวงั้นเหรอ นั่นมันเป็นอุตสาหกรรมที่ทำกำไรได้มากที่สุดของตระกูลหลินเลยนะ อะไรเนี่ย นี่เขาเสียติไปแล้วหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าท่านพนันด้วยดันหลัว งั้น ข้าพนันด้วยเงิน10,000 เหรียญเงินก็แล้วกัน10,000 เหรียญเงินงั้นเหรอ นั่นมันยังไม่ถึงยอดกำไรต่อปีของดันหลัวเลยนะ แบบนี้เรียกว่าการพนันได้ยังไงกัน งั้นเจ้าต้องการอะไรล่ะ ยาหยวนตันงั้นเหรอ ข้าไม่ต้องการยาหรือเงินอะไรทั้งนั้น ถ้าข้าชนะสิ่งเดียวที่ข้าต้องการคือ ให้ปู่ของเจ้า ออกไปจากตระกูลนี้ซะ โอ้ ข้าไม่รู้นะว่าเจ้าไปได้ความมั่นใจนี้มาจากไหนกัน แต่ข้า จะขอรับการเดิมพันนี้ไว้ก็แล้วกัน เตรียมตัวมอบดันหลวยให้ข้าได้เลย ฮ่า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  ถ้าท่านพอใจกับข้อเสนองั้นก็ดีละ พวกเราควรทำสัญญากันเอาไว้ด้วยดีกว่า เพื่อเป็นหลักฐานเอาไว้ สัญญางั้นหรือได้สิ ทำไมข้าจะต้องกลัวด้วยล่ะ งั้นก็ตกลงตามนี้ ข้าเริ่มที่จะเบื่อที่อยู่ตรงนี้แล้ว ไปกันเถอะ ท่านปู่วางใจได้ การทดสอบคุณสมบัตินี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการล้างแค้นของข้าเท่านั้น ข้าจะต้องกลับมาเพื่อเอาทุกสิ่งทุกอย่างของข้าคืนมาให้ได้ หลินเทียนไห่นี่มันเลวจริงๆ เขาใช้วิธีสกปรกเพื่อแย่งชิงอำนาจและบัลลังก์ได้ยังไงกัน วางใจได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำในวันนี้ มันจะย้อนกลับมาหาเขาในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่นอน ท่านปู่ ท่านปู่ ท่านบาดเจ็บงั้นเหรอ แค่อาการบาดเจ็บเล็กน้อย กลับมาที่เรื่องก่อนหน้านี้ดีกว่า ข้ามีเรื่องบางอย่าง ต้องการที่จะถามเจ้า ท่านปู่ ท่านเป็นยังไงบ้างครับ ข้าเป็นอะไรมากหรอก ก่อนหน้านี้ในห้องโถงใหญ่ ข้ารู้สึกถึงพลังวิญญาณในตัวของเจ้า จุดปราณของเจ้าได้รับการฟื้นฟูแล้วงั้นหรือ วิธีการฝึกพลิกชะตาฟ้าดินของเรานั้น เป็นวิธีการฝึกระดับสุดยอด ที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างในแคว้นเฉินวู ตราบใดที่เราไม่ได้ตั้งใจปลดปล่อยลมปราณ ต่อให้เป็นขั้นก่อกำเนิด ก็ไม่สามารถมองเข้ามาเห็นได้ ดีขึ้นแล้วครับท่านปู่ ไม่ใช่แค่จุดปราณที่ได้รับการฟื้นฟู แต่วรยุทธ์ของข้าก็ได้ฝึกจนเข้าสู่ระดับกายานุภา ลมหายใจนี่มันระดับกายานุภาจริงๆด้วยสิ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่ใช่แค่จุดปราณที่ได้รับการฟื้นฟู แต่วรยุทธ์ของเจ้าก็ยังพัฒนาขึ้นไปด้วยงั้นเลยเสี่ยวฟาน เจ้าฟื้นฟูจุดปราณได้ยังไงกัน แล้วมันมีอันตรายอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า การฟื้นฟูที่รวดเร็วนี้มาจากวิธีการฝึกระดับสุดยอด และการกลืนกินนภา วิธีการฝึกกับเรื่องของลูกประคำกระดูก จะเปิดเผยตัวตนจริงๆของเรา รวมถึงความแข็งแกร่งในตอนนี้ เรายังไม่สามารถพูดมันออกไปได้ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านปู่เองก็อายุมากแล้ว เขาไม่สามารถรับกับข่าวร้ายว่าหลานชายของเขาตายไปแล้วได้แน่ เราไม่สามารถบอกเขาเรื่องการเกิดใหม่ โดยยืมร่างกายนี้กับเขาได้ ท่านปู่ครับ ในตอนที่ข้าบาดเจ็บหนักอยู่นั้น ครั้งหนึ่งข้าได้ฝันถึงตำหนักทองแดง ผู้อาวุโสที่อยู่ที่นั่น พูดกับข้าว่า เขาจะแบ่งปันชะตาชีวิตเรื่องของข้า ไม่ใช่ว่าเขาแค่ใช้วิชาลับของเขา ช่วยฟื้นฟู คืนจุดปราณให้กับข้าตอนข้าหลับ และเขายังสอนวิธีการฝึกบางอย่างให้กับข้าอีกด้วย แค่การฝันก็สามารถฟื้นฟูจุดปราณโดยตรงผ่านวิชาลับได้เลยงั้นเหรอ เรื่องราวที่เหมือนกับพลังจากสวรรค์แบบนี้ คนแก่อย่างข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในชีวิตนี้ ผู้อาวุโสท่านนั้น ข้ารู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างมาก เหมือนกับว่าข้าเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อนยังไงอย่างนั้น จริงสิ ดูเหมือนว่า จะมีสัญลักษณ์สีทองระหว่างคิ้วของเขาด้วย สัญลักษณ์สีทองระหว่างคิ้วงั้นเหรอ เขาคือบรรพบุรุษของตระกูลหลินนั่นเอง ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษของพวกเราไม่เคยจากไปไหน และพวกเขา ไม่เคยลืมตระกูลหลินของพวกเราเลย เราจงใจพูดว่าผู้อาวุโสท่านนั้นมีสัญลักษณ์สีทองระหว่างคิ้ว ซึ่งมันมาจาก ส่วนหนึ่งในความทรงจำของเสี่ยวฟาน ครั้งหนึ่งตระกูลหลินเคยมีอดีตที่รุ่งโรจน์ แม้แต่อาณาจักรดายู เมื่ออยู่ต่อหน้าตระกูลหลิน ก็เป็นเพียงแค่ ยุงตัวหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งตระกูลหลินนั้น เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในพื้นที่แห่งนี้ หรือแม้แต่แคว้นเฉินหวู่ เลยด้วยซ้ำ แต่ต่อมาบรรพบุรุษของตระกูลหลินได้หายตัวไปอย่างไม่มีสาเหตุ เกิดการต่อสู้ขึ้นภายในตระกูล ทำให้ตระกูลหลิน ค่อยๆเสื่อมลง จนถึงตอนนี้พวกเขาทำได้แต่เก็บตัวอยู่แค่ในมณฑลไหชาน ท่านปู่ครับบรรพบุรุษของตระกูลหลินนั้นแข็งแกร่งมาก เขาได้สอนเรื่องการฝึกให้กับข้าในขณะที่ข้าหลับอยู่ ข้าตั้งใจทำตามท่านบรรพบุรุษ เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ข้าสาบานว่า จะสร้างเกียรติยศให้กับที่นี่เอง เจ้าแค่ต้องเรียนรู้จากบรรพบุรุษเท่านั้นล่ะ ความอัปยศของปู่นะ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องใส่ใจหรอกนะ ตราบใดที่เจ้าปลอดภัย นายท่านเจ้าคะ ท่านปู่ ข้าเป็นอะไร เรื่องเล็กน้อย เขาคิดแต่เรื่องของคนอื่นอยู่เสมอ ท่านปู่ครับ ในขณะที่บรรพบุรุษได้สอนข้าเรื่องการฝึก เขายังได้สอนความสามารถในการรักษาให้ข้าด้วย ให้ข้าได้ลองช่วยท่านปู่ดูเถอะนะครับ ก็ได้ เจ้าลองดูแล้วกัน เนตรเทวะ อสูรหนอนสูบชีวิตนี่เอง โถ่เว้ย ทำไมไข่ของอสูรหนอนสูบชีวิต ถึงมาอยู่ในตัวของท่านปู่ของข้าได้ อสูรหนอนสูบชีวิต เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่ากลัวมากๆ เราไม่อยากจะเผชิญหน้ากับมัน หลังจากที่เกิดใหม่เลย แม้แต่ในอาณาจักรสวรรค์ก็ยังหาได้ยากมาก มันเคยปรากฏตัวขึ้นมาหนึ่งครั้ง และเปลี่ยนเมืองทั้งเมือง ให้เป็นดินแดนแห่งความตาย มันมีไข่ของตัวหนอนอยู่ในร่างกายของท่านปู่แบบนี้ ไม่ใช่ว่าตัวแม่ของมันเข้ามาอยู่ในจักรของมนุษย์แล้วงั้นเหรอ มันมีความสามารถในการฟื้นฟูของตัวเองมากเกินกว่าผู้คนในโลกนี้จะจินตนาการได้ เราเกรงว่านี่แทบไม่มีทางแก้ไขได้แล้ว ท่านปู่ครับ ท่านได้กินอะไรระหว่างที่ไปยังหุบเขาราชาโอสถบ้างหรือเปล่า เฮ้อ ข้าไม่ให้เจ้าได้ดูเลย ราชาโอสถได้ใช้ยาบังคับพลังและให้ข้ากินเพื่อคุมพลังก่อนจะให้ข้าเข้าไปในหุบเขา ข้าไปหาราชาโอสถในครั้งนี้ แค่จะขอยาฟื้นฟูกำลัง แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่จำเป็นอีกแล้ว นี่เป็นยาอายุวัฒนะจริงๆด้วย น่าเสียดาย มันเป็นแค่ยาไร้ประโยชน์ ไม่ใช่แค่ว่ามันไม่สามารถช่วยผู้คนได้ แต่มันยังฆ่าผู้คนอีกต่างหาก ยาไร้ประโยชน์ มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงกัน เราเคยเป็นนักปรุงยามาก่อนในชาติที่แล้ว เป็นเรื่องปกติที่เรามองเห็นจุดด้อยของยาตัวนี้ออกได้ง่ายๆ ท่านบรรพบุรุษได้สอนเรื่องการปรุงยากับข้าด้วย ดังนั้นจึงไม่เป็นปัญหาที่จะมองเห็นสิ่งที่แอบแฝงอยู่นะครับ ยาอายุวัฒนะแบ่งออกเป็นระดับ 3 6 และ 9 โดยนั้นก็ยังถูกแบ่งขั้นเป็นตำหนิมาก ตำหนิน้อย และสมบูรณ์ ยาอายุวัฒนะเดียวกัน แต่ถูกปรุงโดยนักปรุงยาคนละคนกัน จึงได้ผลที่แตกต่างกันมาก ท่านปู่ครับ นี่เป็นยาที่ไร้ประโยชน์จริงๆ ท่านเห็นไหมล่ะ วิธีการจำแนกยาอายุวัฒนะ นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พระบุรุษได้สอนข้ามา ไม่นึกว่าจะได้เอามาใช้ในวันนี้ โอ้ ราชาโอสถนั่นมันกล้าหลอกข้าด้วยยาไร้ประโยชน์อย่างนี้เลยเชียวหรือ ท่านปู่ ปล่อยเรื่องของราชาโอสถไว้ก่อนเถอะ ไม่ช้าก็เร็ว มันต้องได้ชดใช้คืนแน่ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการหาทางแก้ไขร่างกายของท่านก่อนนะครับ ยาพิษนี่จริงๆแล้วข้าเป็นขั้นก่อกำเนิด ในท้ายที่สุด พิษก็ควรถูกขับออกมาจากร่างกายของข้าเอง ท่านปู่ อสูรนอนสูบชีวิตเป็นพิษทั่วๆไป ท่านอย่าเพิ่งวิตกเกินไป ข้าจะถามท่านบรรพบุรุษเอง ด้วยวิธีการพิเศษของท่านบรรพบุรุษ พิษของราชาโอสถนั้นเป็นเหมือนแค่ลูกเล่นที่สามารถถอนออกได้ง่ายๆเชียวล่ะ ราชาโอสถนี่มันโคตรชั่วร้ายจริงๆ เรากลัวว่าในโลกนี้นอกจากเราแล้ว คงไม่มีใครที่แก้ปัญหาเรื่องอสูรพวกนี้ได้ แม้แต่ในดินแดนพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบขั้นตอนหรือยายุพนะ เราก็สามารถใช้วัตถุดิบวิญญาณขั้นสูงได้โดยตรง ตอนนี้ภายในอาณาจักรของมนุษย์อย่างตระกูลหลินขนาดเล็กๆ ในมณฑลไหฉานนี้ ทุกสิ่งสามารถแก้ไขได้ง่ายๆทั้งนั้น ไม่กี่วันต่อมา เจ้าได้ยินเกี่ยวกับเรื่องคนไม่เอาไหนของตระกูลหลินของเรา ไปท้าพนันแข่งเรื่องการทดสอบคุณสมบัติหรือเปล่า น่าหัวเราะจริงๆเลยนะ เขาถูกทำลายจุดปราณ ที่เขาต้องใช้สำหรับการประเมินคุณสมบัติไปแล้วไม่ใช่หรือไง ข้าไม่รู้จริงๆว่าชายคนนี้มาจากไหน ข้ามั่นใจเลยว่าหลินเล่ยจะต้องกลายเป็นจอมยุทธอัจฉริยะของชงเหมิงแน่นอน ท่านผู้อาวุโสทำถูกแล้ว ผู้นำตระกูลคนเดิมควรยอมแพ้ เรื่องของหลานชายที่มาในของเขาสักที ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้เราสิ้นเปลืองทรัพยากรของตระกูลหลินไปมากขนาดไหนแล้ว ใช่ ทรัพยากรพวกนั้นมันควรจะเป็นของพวกเราต่างหาก ลูกศิษย์ตัวจริงของตระกูลหลินนี่ ใช่แล้วล่ะ ท่านผู้อาวุโสตอนนี้ ฝึกเข้าสู่ขั้นก่อกำเนิดได้แล้ว มีเพียงเขาเท่านั้น ที่จะนำพาพวกเราเข้าสู่ความรุ่งเรืองของตระกูลหลินได้นะ พวกเราขอสนับสนุนท่านผู้อาวุโส เจ้าลูกศิษย์พวกนี้มันพูดจาปากไม่มีหูรู้จริงๆ ข้าเกรงว่าน่าจะเป็นการปลุกปั่นของพวกอาวุโสพวกนั้นมากกว่า ถึงทำให้พวกเขากลายเป็นแบบนี้ ท่านปู่ครับ ข้าอยากจะถามท่านเรื่องหนึ่ง ภาชนะของอสูรสูบชีวิตไม่ควรมีอารมณ์โกรธ ตอนนี้หลินเทียนไห่สร้างเรื่องในทุกๆที่ เรากลัวว่าจะทำให้ท่านปู่มีอารมณ์โกรธ ถ้าเขารู้เรื่องนี้ ข้าเพิ่งกลับจากหุบเขาราชาโอสถ และถูกหยุดไว้ ไม่ให้ข้าเข้ามาในนี้ ท่านปู่ครับ ข้าจำได้ว่า ท่านเคยบอกว่าในตอนนั้น ท่านถูกหยุดไม่ให้เข้ามาในที่ประชุมหลังจากกลับมา ข้าสงสัยว่าหลีเทียนไห่จะมีส่วนรู้เห็นกับหุบเขาราชาโอสถ ข้าเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ชายคนนี้สามารถทำได้ทุกอย่าง และตอนนี้ตระกูลหลินก็ตกอยู่ในมือของเขาแล้ว นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงตัดสินใจออกไปจากตระกูลหลินเพื่อซื้อเวลาและวางแผนการ ท่านปู่เป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ตอนนี้ตระกูลหลินได้เสียสมบัติล้ำค่านั้นไปแล้ว การจากที่นี่ไปมันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น รอจนกว่าข้าจะกลับมาก่อนเถอะ พวกแกต้องได้ชดใช้
Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a lone, lone voodoo.